Polkadot และ Cosmos สองตัวที่มีความแตกต่าง แต่ว่าจุดประสงค์เหมือนกัน มันมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็กล่าวผมนัด Easy Crypto อีกครั้งแล้วนะครับ โดยในวันนี้ครับเราก็จะพูดถึงตัวที่หลายๆคนนะครับกำลังให้ความสนใจกันอยู่ ซึ่งเราได้พูดถึงไปในตัวของ เจ็ด เทรนด์ไปแล้ว นั่นก็คือตัวของ Polkadot กับ Cosmos ซึ่งมันอยู่ในเทรนด์ที่ผมได้จัดไว้ว่าเป็น Multichain นะครับ ทีนี้โดยใน Multichain เนี่ยมันก็มีคู่แข่งอยู่กันด้วยกันเนี่ยประมาณ สอง ตัว ซึ่งคือ Polkadot กับ Cosmos นี่แหละ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาเจาะลึกนะครับว่ามันแตกต่างหรือว่ามีส่วนไหนที่เหมือนกันบ้างนะครับ เป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นครับหัวข้อในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นว่าทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยมันคล้ายกันยังไง แล้วก็ ห้า จุดที่มันแตกต่างกันของทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ช่ำใน สอง ตัวนี้ขนาดนั้น แต่ว่าก็ศึกษามาในระดับที่ผมคิดว่าสามารถเอามาทำคลิปนี้ได้นะ แต่ว่าถ้ามันมีข้อมูลส่วนไหนเนี่ยที่มันตกหล่นไป หรือว่าใครยังมีอะไรที่เสริมเข้ามาได้ ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาเข้าใจก่อนว่าปัญหาในโลกคริปโตปัจจุบันที่เรากำลังเจอกันอยู่เนี่ยก็คือว่าแต่ละ chain นะครับมันไม่สามารถสื่อสารกันได้ ยกตัวอย่างเช่น Ethereum เนี่ยเราจะส่ง chain เนี่ยข้ามมา Binance Smart Chain ตรงๆเลยครับ มันไม่สามารถทำได้ มันต้องมีตัวกลางบางอย่างที่เหมือนกับเป็นคอยเชื่อมระหว่างสอง chain นี้เข้าด้วยกัน ส่วนสิ่งนี้มันอาจจะเรียกเป็น cross chain ก็ได้ แต่ว่าทีนี้เนี่ยปัญหาเนี่ยครับผมมันได้เกิดขึ้น แล้วมันก็เลยทำให้เนี่ยเป็นการโยกย้ายเม็ดเงินอ่ะที่ยากแล้วก็ยุ่งวุ่นวายมากๆกว่าที่เราเนี่ยจะสามารถย้ายเงินจาก chain หนึ่งไปอีก chain หนึ่งได้ รวมถึงเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าพอเงินมันย้ายยากใช่ไหมครับคริปโตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเงินอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ ecosystem ต่างๆของบล็อกเชนเนี่ยมันเติบโตได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ เพราะว่าแต่ละ chain เนี่ยมันก็ไปสร้างของตัวเองกัน แล้วมันก็แบบไม่ได้เชื่อมถึงกัน แต่ว่าแต่ละ chain เนี่ยมันก็อาจจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ทีนี้pain point อย่างหนึ่งก็คือว่าบางทีเนี่ยค่าธรรมเนียมมันก็แพง รวมถึงผู้ใช้งานเนี่ยอย่างที่เราเห็นใช่ไหมบางทีอ่ะอย่างเช่นเราต้องไปใช้ Terra ไปใช้ Binance ไปใช้ Solana Ethereum หลายๆอย่างครับมันต้องเหมือนกับมีกระเป๋าแยกของตัวเองที่แบบเยอะมันก็เลยทำให้เกิดเกิดเป็นปัญหาที่แบบว่าผู้ใช้งานอ่ะมันก็ยุ่งยากถูกไหมครับว่าเออเนี่ยต้องมีใบนี้นะ แล้วก็ต้องมีใบนี้ด้วย ต้องใช้ bridge อันนี้เป็นใบ bridge นี้ใช้ไม่ได้กับอันนี้นะ ซึ่งมันเยอะมากๆใช่ไหมล่ะครับ มันเป็นปัญหาที่ทุกวันนี้มันเป็นสิ่งที่เรากำลังเจอกันอยู่ในโลกคริปโต นั่นแหละครับ มันก็เลยเป็นสิ่งที่ตัวของ Polkadot และก็ Cosmos เนี่ยเขาต้องการเข้ามาแก้ไข หรือว่าเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่มันขาดหายไป แต่ว่ามันจะไม่ใช่ cross chain ตรงๆ มันเหมือนเป็น multi chain มากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าจากการที่ผมศึกษาไปนะ ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย cross chain อ่ะมันเหมือนกับเป็นขั้นที่เหมือนกับเป็นภาพรวมทั้งหมด แล้ว multi chain เนี่ยเป็น sub ย่อยในนั้นหนึ่งอันว่าเป็นวิธีการที่ให้เราครับสามารถย้าย chain ไปมาจากกันได้นั่นเองนะครับ ทีนี้แล้ว multi chain เนี่ยมันคือยังไงก็คือเป็นการเหมือนกับเชื่อมต่อระหว่างสอง chain เข้าด้วยกัน หรือว่าสร้างแต่ละ chain เข้าด้วยกันก็ได้นะครับ มันแล้วแต่รูปแบบนะ อันนี้ต้องติ๊กต่างไว้ก่อน ทีนี้โดยที่ multi chain เนี่ยวิธีการของเขาคือเหมือนกับจะสร้าง ecosystem ขึ้นมาเป็นของตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายลงลึกอีกทีหนึ่งใน part ต่อไปนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยคือว่าถ้าเป็นอย่าง cross chain อื่นๆนะครับอย่าง Axelar เนี่ยมันไม่ได้สร้าง ecosystem ของตัวเองขึ้นมา แต่ว่าเหมือนกับพยายามไป plug in กับ chain ต่างๆ เข้าด้วยกันใช่ไหมครับ แต่ว่า multi chain เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการสร้างประเทศประเทศหนึ่งขึ้นมา หรือว่า โลกโลกหนึ่งก็ได้ว่าง่าย แล้วก็เหมือนกับให้แบบเหมือนกับมี chain ต่างๆที่เป็นประเทศในนั้น หรือเป็นจังหวัดในนั้นอยู่ข้างในนะครับ ก็เลยเหมือนกับเป็น ecosystem สร้างขึ้นมานั่นเอง จะเรียกว่าเหมือนกับเป็นเหมือนกับ Wi-Fi ของโลกคริปโตก็ได้ ทีนี้นะครับผมก็คือเหมือนกับว่า Polkadot กับ Cosmos เนี่ยเขาก็จะเหมือนกับมีนิยามที่ตัวเองอยากจะเป็นอยู่นะครับ แต่ว่าทั้งสองอย่างเนี้ยมันจะเชื่อมโยงไปถึงอันล่างสุด อย่างเช่น Polkadot เนี่ยเขาจะบอกว่าเป็น many chain one network ก็คือหลายๆ chain แต่ว่า หนึ่ง เครือข่าย แต่ว่าของ Cosmos เนี่ยมันคือ the Internet of Blockchain คือเป็นตัวที่เชื่อมระหว่างทุกบล็อกเชนเข้าด้วยกันมันเป็นอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ มันก็เลยโยงไปถึงคำด้านล่างเนี่ยครับที่มันอ่านยากมากๆเลยแบบภาษาอังกฤษนะฮะอ่านว่า inter interoperability คือเหมือนกับเป็นการความสามารถในการเชื่อมโยงหลายหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน อันนี้เป็นนิยามที่ผมสรุปสั้น ๆ มานะครับ แต่ว่าหลัก ๆ แล้วเนี่ยก็คือเป็นการที่ทั้ง สอง ตัวนี้จะเชื่อมแต่ละ chain เข้าด้วยกันนะครับ โดยการสร้าง Ecosystem ขึ้นมาเป็นของตัวเองประมาณนี้นะครับ โอเค เนี่ยก็เป็นรูปคร่าว ๆ เลยเนี่ย อย่างที่เราเห็นใช่ไหมครับว่า Ethereum ก็มี Ecosystem ของเขาถูกไหมครับ อันนี้เพราะว่ามันใหญ่มาก ๆ แล้ว แล้วก็ Polkadot ก็มีของตัวเองอ่า Cosmos ก็มีของตัวเองใช่ไหมครับ เนี่ยเป็นเขาเรียกนะ เป็นวง Ecosystem แต่ว่ามันจะมีบาง chain นะครับ เช่นเนี่ย Near Solana Tezos อะไรเงี้ยที่แบบมันแยกของมันออกไป แล้วเราก็เหมือนกับมี bridge ตรงนี้ แต่ว่าจะไม่ได้มี Ecosystem แบบที่ Cosmos หรือว่า Polkadot ทำนะครับ เนี่ยแหละ เป็นอันนี้เป็นภาพกว้างๆให้เห็นก่อนนะว่า ถ้าเป็นเหมือนกับ cross chain ทั่วไปครับ มันจะเป็นกับ wormhole ตัวนี้ครับผม หรือว่า Terra Shutter หรือว่า Gravity ที่ใช้ในการเชื่อมระหว่าง chain ต่างๆ เข้าด้วยกันนะครับ หรือว่า Axelar ก็ได้นะครับ ที่เหมือนกับเป็น cross chain ไปหา chain อื่นๆได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหมือนกับ multi chain เนี่ย ในนิยามผมคือเหมือนกับมันจะสร้าง ecosystem ขึ้นมาของตัวเองแบบนี้เลยครับ เหมือนกับ Cosmos หรือว่า Polkadot ก็สร้าง ecosystem ของตัวเองขึ้นมา และถ้าเราอยากไปเชื่อม chain ข้างนอกเนี่ย ก็ค่อยหา bridge สักตัวหนึ่งที่เชื่อมออกไปข้างนอกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้เรามาเข้าหัวข้อที่ สอง อันนี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง และดูดีกว่าว่าเราครับผมจะถูกใจกับโปรเจกต์ของเหรียญไหนมากกว่ากัน เริ่มด้วยเรื่องที่ หนึ่ง คือเทคโนโลยีนะครับ ตัวของ Polkadot อันนี้ของ Polkadot นะครับ เขาจะใช้เทคโนโลยีที่เหมือนกับเป็น Relay Chain กับ Parachain นะครับ ซึ่ง Relay Chain เนี่ยทำหน้าที่เหมือนกับเป็นคนที่ดูแลกฎหมาย หรือว่าความปลอดภัยของทุก Parachain นะครับ ถ้าให้พูดเนี่ยก็เหมือนกับเป็นสหรัฐอเมริกาแล้วมีรัฐกลางและกันที่มีกฎหมายเป็นตัวครอบอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ดูแลทุกรัฐ ทีนี้ต่อมาเนี่ยก็คือตัวของ Parachain Parachain เนี่ยก็เหมือนเป็นรัฐรัฐหนึ่งในของตัว ประเทศละกันนะครับประประประเทศ Polkadot ก็ว่าได้ แล้วก็เนี่ยจะมีเพียงแค่ ร้อย โปรเจกต์เท่านั้นที่จะได้เข้ามาเป็น Parachain นะครับหรือคือ ร้อย chain ที่จะได้เข้ามาเป็น Parachain ของ Polkadot นะครับ โดยที่ Parachain เนี่ยจะเป็นคนเอ้ยตัวของ Relay Chain เนี่ยจะเป็นคนออกกฎแล้วก็ดูแล Validator ต่างๆ ให้สำหรับตัว Parachain ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าสรุปง่ายๆเนี่ยก็เหมือนกับว่า Relay Chain นะครับเป็นคนที่ดูแลความปลอดภัยให้กับ Parachain ทั้งหมด ซึ่ง Parachain เนี่ยมีหน้าที่แค่ทำสิ่งที่เขาถนัดที่สุดให้มันดีที่สุดไปเลย ส่วนเรื่องความปลอดภัยการเหมือนกับ การดูแลต่างๆเนี่ยจะยกให้กับ Relay Chain ที่เป็น chain แม่ในการดูแลทั้งหมดเลยนะครับ โอเคเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็น Ecosystem ของตัวของ Polkadot ซึ่งก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยให้ดูตัวของ Substrate Base ละกันที่เขาเนี่ยจะสร้างของเขาขึ้นมาอีกทีนึงครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวอย่าง Kasuma Moonbeam หลายๆคนก็รู้จักกันเป็นอย่างดีหรือ Acala หรืออีกหลายๆอย่างเลยนะครับที่เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะที่ที่จะใช้งานในตัวของ Polkadot นะครับ โอเค มาถึงอันต่อไปกันบ้างนั่นคือ Cosmos นะครับ Cosmos เนี่ยเขาจะใช้ในสิ่งที่เรียกว่า Hub แล้วก็โซนนะครับ โดย Hub ครับผมจะเป็นเหมือนกับศูนย์กลาง ใครจะสร้างก็ได้ แล้วก็จะเชื่อมเข้ากับ Cosmos เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ หรือว่าเมื่อพร้อมเนี่ยก็สามารถทำได้ ส่วนโซนเนี่ยก็คือว่าเป็น chain ที่ใช้ tool ของ Cosmos อย่าง Cosmos เอส ดี เค ในการไปสร้าง chain ขึ้นมานะครับ โดยสิ่งที่มันแตกต่างกันเนี่ยก็คือในเรื่องของกฎนะครับ เพราะว่าทุก chain ที่เหมือนกับใช้ Cosmos ที่อยู่บนโซนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเชื่อมกับตัวของ Cosmos Hub เลยนะครับ หรือว่า Hub ต่างๆที่เขาสร้างขึ้นมา ทุกคนมีเอกเทศของตัวเองได้ ก็คือเหมือนกับมีกฎของตัวเองในการสร้างขึ้นไปนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ คือปัจจุบันเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราสร้าง chain เองใช่ไหมครับ มันก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า node หรือว่า validator ในการช่วยในการตรวจสอบบัญชีหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณเป็น chain ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย บอกเลยว่ามันจะเขาเรียกนะ ในส่วนของการความปลอดภัยเนี่ยมันจะเปราะบางมากๆ เพราะว่า node ของคุณน่ะยังน้อยอยู่ มันอาจจะทำให้เกิดการโจมตีได้นะครับ แต่ทีนี้ ในจุดนี้ผม ถ้าสมมติว่าคุณนะครับเป็น chain ที่ใหญ่ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเลยนะครับว่าคนที่มาสร้างบน Ecosystem ของ Cosmos เนี่ยก็มีอย่าง Terra Chain หรือว่า Binance Smart Chain แล้วก็ Thor Chain นะครับที่ใหญ่ๆนะ เราจะเห็นเลยว่า Binance Smart Chain เนี่ยเราใช้กันอยู่แทบทุกวันอยู่แล้ว และเขาเนี่ยก็มี Validator ของตัวเองได้นะครับ ก็คือเหมือนกับเราไปฝาก บี เอ็น บี ไว้ถูกไหมครับ ทีนี้สิ่งที่มันทำให้ดีเนี่ยก็คือว่ามันจะทำให้เหมือนกับเหรียญของ chain นั้นๆที่มาสร้างบน Cosmos เอส ดี เค เนี่ยมันมีประโยชน์มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเพราะว่าถ้าคุณนะครับไปสร้างบน Polkadot ใช่ไหมครับ สมมติว่า Binance ไปสร้างบน Polkadot เนี่ยเขาจะไม่มีสิทธิ์ใช้เหรียญ บี เอ็น บี ครับผมในการ stake ได้ reward กลับมา เพราะว่าคุณต้องถูกบังคับให้ใช้ DOT นั่นเองนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยความปลอดภัยไงครับ ถ้าสมมติคุณเป็น chain เล็กๆ แล้วมาสร้างบน Cosmos เนี่ย ก็บอกเลยว่าความปลอดภัยมันจะต่ำมากๆนะครับ เพราะว่าคุณยังมี Validator ที่น้อย แต่ว่าปัจจุบันนะผมตัวของ Cosmos เนี่ยเขากำลังจะมีการอัปเกรดให้เป็นเหมือนกับมี Interchain Security นะครับ เป็นเวอร์ชันที่ หนึ่ง ก็คือว่าถ้าสมมติว่าคุณยังเป็น chain เล็กๆอยู่เนี่ย คุณสามารถมาเหมือนกับมาใช้ Validator ของ Cosmos ได้ก่อนนะ เพื่อให้ช่วยในการพยุงในช่วงแรก ให้เหมือนกับช่วงแรกเนี่ยเรายังปลอดภัยอยู่จนกว่าคุณจะโตได้เต็มที่แล้วค่อยออกไปทำของตัวเองก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็สมมติว่ามันก็จะเหมือนกับเป็นเหมือนกับ incentive ให้กับคนที่ฝาก Cosmos ไปด้วยว่าจะได้เหรียญของคนที่ของ chain ที่มาฝากตัวของ Cosmos ในการดูแลนั่นเองนะครับ อ่ะเนี่ยก็เป็น Ecosystem ของ Cosmos นะครับเนี่ยมี Binance Smart Chain ใช่ไหมมี Terra ด้วย จริงๆเนี่ยมี Thor Chain ด้วยผมจำไม่ผิดนะเนี่ยมี Kadena มีตัวของเนี่ย Secret Network ด้วยนะครับ คือ Polygon ก็ด้วยนะครับ ในบางส่วนนั้น ในบางแง่ของมันเฉยๆนะครับ จะเห็นเลยว่าหลายๆตัวครับผมมาสร้างบน Cosmos เอส ดี เค เพราะว่ามันให้อิสระที่มากกว่าในตัวของ Polkadot นะครับ ถ้าพูดถึงในแง่ของความเป็นอิสระนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า Cosmos อ่ะเขาไม่สนใจเลยว่าคุณจะไปสร้างของตัวเองก็ไปสร้างเลย ไม่ต้องมาเชื่อมกับ Polkadot ก็ได้ เอ้ยไม่ต้องมาเชื่อมกับ Cosmos ก็ได้นะครับ โอเค มาถึงเรื่องต่อไปกันดีกว่า นั่นก็คือ Tokenomics นะครับ อันดับที่ หนึ่ง เรามาดูกันก่อนเลยดีกว่าว่า แต่ละตัวมีการจัดสรรปันส่วนให้กับนักลงทุนหรือว่าเรื่องของเหรียญเนี่ยยังไงบ้างนะครับ โดยถ้าเราเปรียบแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า Polkadot นะเขาให้กับ Founder หรือว่าคนที่เหมือนกับเป็นคนข้างในเนี่ยประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็ให้กับ Insider Insider ที่นี้เนี่ยมันก็หมายถึงว่าพวกนักลงทุนหรือว่า Angel Investor ต่างๆนะครับหรือ วี ซี ซึ่งเขาให้ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ก็ถือว่าเป็นแบบหนึ่งใน สาม ก็ได้มั้งให้กับ Public Sale หรือว่าคนทั่วไปได้จับจองนะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาลง detail กันต่อไป Cosmos Cosmos เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาอ่าอะไรนะผู้พัฒนาเอาไปแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แล้วก็มีแค่ Insider แค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ได้ ส่วนที่เหลือทั้งหมดเป็นของ Public เกือบทั้งหมดเลยนะครับ โดยจุดนี้เนี่ยมันมองได้หลายแง่มากๆนะว่าเอ่อจริงๆเนี่ยการที่มี Insider เยอะเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะครับหมายถึงว่าเขาได้เหรียญไปเยอะแปลว่าเขาต้องสนับสนุนโปรเจกต์นี้เยอะเขาอาจจะมีทำการตลาดให้เยอะ มีการโปรโมทที่เยอะทำให้เหรียญได้รับความสนใจที่มากกว่าโปรเจกต์ที่มี Insider ที่น้อยก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงความความเท่าเทียมหรือว่าให้กับผู้คนจริงๆ Decentralized เนี่ยก็ต้องยกให้กับ Cosmos เลยเพราะว่าเขาเนี่ยให้เปอร์เซ็นต์กับ Public Sale เนี่ยที่เยอะมากๆทำให้โอกาสที่ว่าจะโดน dump ราคาจากคนที่เขาได้ราคาถูกต้นน้ำอย่าง Insider เนี่ยมีโอกาสน้อยกว่านั่นเองนะครับ เราจะเห็นได้จากอย่างเช่นตัว ไอ ซี พี ที่มี Insider เยอะมากๆ แล้วก็ถูก dump ราคามาเรื่อยๆตลอดทางเลยนะครับ เพราะว่าพวกเขาได้ได้มาถูกอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้มันแล้วแต่มุมมองนะครับ ไม่ใช่ว่า Polkadot ไม่ดีที่ให้กับ Insider หรือว่าให้กับ Founder เยอะนะครับ แล้วแต่คนจะมองนะเรื่องนี้ โอเค มาถึงอันต่อไปกันบ้างนะครับ อันนี้ลงไปที่แต่ละตัวแล้วนะ อันดับที่หนึ่งเลยเนี่ยผมต้องยอมรับเลยนะครับว่า Polkadot หรือว่า Dot เนี่ยจะถูกใช้ใน Ecosystem ที่เยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่า Dot จะถูกบังคับให้ต้องใช้อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนะครับ เมื่อกี้ว่าตัวของตัวของ Ecosystem เนี่ย ถ้าใครที่อยากจะเข้ามาอยู่เป็น Parachain ใช่ไหมครับ ก็เข้าไปปุ๊บ คุณไม่มีสิทธิ์ใช้เหรียญของตัวเองเนี่ยในการที่จะ stake หรือว่าทำ validator เพราะว่าหน้าที่ทั้งหมดตรงความปลอดภัยเนี่ยคุณได้โยนให้กับ Relay Chain หรือว่าก็คือตัวของ Polkadot ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าคุณจะทำธุรกรรมอะไรก็ตาม จะถูกบังคับใช้ด้วย Dot ทั้งหมด เนี่ยก็คือมี use case และต้องใช้ในการทำทุก chain parachain นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ Dot เนี่ยมีการ stake ใน validator ได้ อันนี้ก็ทุก chain ทำเหมือนกันที่เป็น proof of stake นะครับ ต่อมาอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้ Polkadot นะครับ มีเขาเรียกนะ มีราคาที่สูงมากๆในปัจจุบัน หรือว่าขึ้นไปมีเขาเรียกนะ มีมูลค่าที่มากกว่า Cosmos เพราะว่าพวกเขาผมมีการบังคับให้ว่าถ้าใครอยากจะเป็น parachain ใช่ไหมครับ จะต้องมีการประมูล auction โดยการที่จะประมูลเนี่ยก็ต้องใช้เหรียญของ Dot นั่นเอง แถมเหรียญที่ถ้าสมมติว่า chain ที่ถูกประมูลไปแล้วเนี่ยแล้วได้ chain parachain ไปใช่ไหมครับ ทั้งหมดเหรียญทั้งหมดที่มันเอามาประมูลเนี่ยจะถูกล็อกไว้นานถึง สอง ปีเลยนะครับ สอง ปีในโลกคริปโตเนี่ยคือบอกเลยว่าโคตรนานเลยนะฮะ แปลว่า เขาเรียกนะ supply ในตลาดมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆ ยิ่งถ้าครบร้อย chain เนี่ยบอกเลยว่าน่าจะน้อยลงไปกว่านี้เยอะ และพอ supply มันน้อยในตลาดเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิด supply shock ได้ แล้วก็ทำให้ราคาขึ้นไปมากกว่านี้ เพราะว่า DOT ทั้งหมดมันไปถูก stake แล้ว แต่ว่าคนยังต้องใช้ ecosystem ต่างๆ ของบน chain Polkadot อยู่นั่นเองนะครับ โอเค แต่ว่าพอกลับกันนะครับ เรามาดูที่ด้านของ Cosmos หรือว่าเหรียญ atom กันดีกว่า ซึ่งต้องบอกเลยว่าเหรียญ atom ครับผมมีการใช้งานที่ไม่ได้เยอะมากเลยนะครับ ก็คือว่าใช้งานผ่านตัวของ hub เท่านั้น สมมุติว่ามี chain หนึ่งอ่ะ Binance Smart Chain จะส่งไป Terra ใช่ไหมแล้วเข้ามาใช้ตัวของ hub เอ้ยเออ hub ตรงกลาง ทีนี้เวลามันจะส่งข้ามกันเนี่ยก็ต้องใช้เหรียญของ Cosmos ได้แหละครับเป็นตัวกลาง ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นในระดับเขาเรียกว่าอะไรนะ ระดับของ chain คุยกันแล้ว แล้วเราอาจจะไม่ได้ค่อยได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวเท่าไหร่นะครับ หรือว่าไม่งั้นเราก็อาจจะหรือไม่งั้นเราก็อาจจะไปใช้ bridge ก็ได้นะครับ แต่ว่าในส่วนอีกอันนึงนะครับที่มีการใช้ก็คือ validator นะครับ แล้วก็จะเห็นเลยว่าตัวของ Polkadot ในเรื่องนี้เนี่ยมีภาษีที่ดีกว่ามากๆว่าเหรียญเนี่ยมันมีการใช้งานที่เยอะแบบจริงๆ แล้วก็ถูกบังคับให้เหมือนกับ stake ไว้นานด้วย ส่วน atom เนี่ยเหมือนเหมือนกับ ถ้าคุณอยากมาใช้ก็มาใช้ละกันคือปล่อยฟรีแหละ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันก็ติ้งต่างไว้นิดนึงว่าถ้าสมมุติว่าอาณาจักรของ Cosmos เนี่ยที่มองเหมือนกับเป็นโลกเนี่ย เพราะว่าผมว่าอ่ะ Polkadot เรามองเป็นประเทศได้ ส่วน Cosmos เนี่ยผมคิดว่าเป็นเหมือนโลก ที่เหมือนกับปล่อยให้ทุกคนอ่ะมาตั้งถิ่นฐานกันได้ฟรีๆ แต่ว่าถ้าคุณอยากเชื่อมกันเนี่ยค่อยเหมือนกับมาใช้ของเขานะประมาณนี้นะครับ ก็คือปล่อยอิสระ และถ้า ecosystem ของ Cosmos เนี่ยมันโตจนใหญ่มากๆ แล้วทุก chain ต้องเชื่อมถึงกันแล้วมันคุยกันเนี่ย ความต้องการเหรียญ Cosmos ก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นได้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันน้อยกว่า เพราะว่ามันไม่ได้บังคับนั่นเอง โอเคผมมาถึงเรื่องต่อไปก็คือ DeFi Total Value Lock นะครับ ซึ่งในตัวของ Polkadot นะผมก็มีทั้ง Polkadot และก็ Kasuma นะครับ ก็รวมกันเนี่ยประมาณแค่ ห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่ายังไม่ได้เยอะมาก เพราะต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย parachain ที่มันประมูลกันเสร็จแล้ว และก็มีเงินไหลเข้าไปเนี่ยมันยังไม่มาก แล้วก็อาจจะยังไม่ได้ทำการโปรโมทให้ไปใช้ chain ของตัวเองขนาดนั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวของ Cosmos เนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันเยอะมาก พอรวมของ Terra เข้าไปที่ตอนนี้เนี่ย Total Value Lock ของเขาครับอยู่ที่ สอง เลยนะ รองแค่ Ethereum เท่านั้นเลยด้วย มันเลยทำให้เหมือนกับอาณาจักรของ Cosmos ตอนนี้มันใหญ่กว่ามากๆนะครับ แต่ว่าต้องบอกติ้งต่างนิดนึงว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวของ Terra ที่เข้ามาเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เหมือนกับพุ่งกระฉูดขึ้นไปนะครับ เนี่ยแต่ถ้าเราลองมาเปรียบเทียบแยกกันอยู่ดีนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยในตัวของ Cosmos เนี่ยก็คือ Osmosis นะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ใหญ่มากๆในตัวของ Cosmos นะครับ เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยังสูสีกันอยู่นะสองอันนี้เนี่ย ยังเหมือนกับคือสองสองตัวนี้เนี่ยมีตัว Ecosystem ของตัวเองนะ ถ้าถ้าของ Cosmos ไม่รวม Terra เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ายังพอสูสีกันอยู่นะครับใน สอง ตัวนี้ แปลว่ามันยังเหมือนกับไม่ได้มีการปล่อยของกันเยอะมากๆใน chain ของตัวเองนะครับ อันเนี้ยดูกันต่อไปได้ แต่ว่าใกล้เคียงกันมากๆเลย ยังไม่ได้มีใครที่จะเป็นผู้ชนะที่แท้จริงนะครับ อ่าในส่วนของ community ก็คือเหมือนกับตัวของผู้นำหรือว่า ซี อี โอ ต่างๆนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า ถ้าพูดถึงในแง่ภาษีเนี่ยเกวินวูดเนี่ยที่เป็นเจ้าของของหรือว่าเป็นคนที่คิดค้น Polkadot ขึ้นมาเนี่ยคนหนึ่งนะครับ ต้องบอกเลยว่ามีภาษีที่ดีกว่ามาก เพราะว่าเขาเนี่ยมาจาก Ethereum Foundation หรือว่าคนที่เป็นรุ่นบุกเบิกของ Ethereum นะครับ คนพวกนี้เนี่ยก็ได้รับการยอมรับแล้วก็มีชื่อเสียง ใครพูดอะไรเนี่ย เอ้ยเขาพูดอะไรเนี่ยคนก็ฟังนะครับ กลับกันถ้าเราลองมาดูในด้านของตัวของ ซี อี โอ ของ Cosmos เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นมาก ถ้าคนที่แบบไม่ได้ศึกษาหรือแบบต่อให้พูดออกไปเนี่ยก็ใครวะอะไรเงี้ย เมื่อพูดกับเมื่อเทียบกับเกวินวูดนะครับบอกเลยว่าเรื่องนี้ Cosmos เอ้ย Cosmos เนี่ยก็คือตกที่นั่งลำบากไปนิดนึง ส่วน Polkadot เนี่ยก็คือแบบโอเคมา win ในเรื่องนี้นะครับ ส่วนในแง่ของ community เนี่ยมันก็ดูในเรื่องของ Social Volume นะครับ Social Engagement ต่างๆ ด้วยนะครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวของ Cosmos ตอนนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้มี ซี อี โอ ที่เหมือนกับเป็นแม่เหล็กดึงดูดขนาดนั้นเลยเป็นที่รู้จักมาก แต่ปัจจุบันครับผมตอนนี้ มีเขาเรียกนะโปรเจกต์ของ Cosmos เนี่ยได้รับความสนใจที่เยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ว่าผู้คนพูดถึงแปลว่าคนอาจจะเริ่มให้ความสนใจที่มากกว่านะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะ คนอาจจะยังสนใจ Polkadot อยู่ด้วย เพราะว่าผมจำได้ว่าสมัยก่อนนะตอนที่ผมดูครั้งแรกเนี่ย Polkadot ขึ้นมาแซงนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยกลายเป็น Cosmos ซะอย่างนั้น แปลว่าตอนนี้ยังสูสีกันอยู่มาก แต่ถ้าพูดถึงความ dominant เนี่ยหมายถึงว่าแบบอัตราที่ว่ามันไปอยู่ในส่วนไหนที่เยอะเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ Cosmos คนใน community ของคริปโตเคอเรนซีทั้งหมดกำลังให้ความสนใจไปที่ตัวของ Cosmos นั่นเองแหละครับ ในส่วนต่อไปคือเรามาดู อาร์ โอ ไอ กันบ้างดีกว่าตัวเลขกันนิดนึง Polkadot นะผมก็คือทั้ง Polkadot แล้วก็ Cosmos เนี่ยมันมีเรื่องของการ stake เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าเป็น Proof of Stake ถูกไหมครับ ในเรื่องนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า Cos Polkadot เนี่ยจะให้ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะมี inflation rate อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุดนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ถ้าสมมติว่าเราถือ DOT ไว้เฉยเราก็จะเสียมูลค่าไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ระยะเวลาที่มันล็อกเนี่ยก็คือ ยี่สิบแปด วัน ถ้าคุณเอาไปวางไว้ใน validator เพื่อรับดอก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ย ก็จะถูกล็อกไว้ ยี่สิบแปด วัน ไม่งั้นเนี่ยคุณจะถอนไม่ได้นะครับ ก็คือสมมติว่าวางวันที่ หนึ่ง แล้วคุณไม่เอาแล้วถอนออกเลยเนี่ยวันที่ ยี่สิบแปด ถึงค่อยได้นะครับ ไม่ใช่ว่ารอ ยี่สิบแปด วันแล้วแล้วพอวันที่ ยี่สิบแปด ไปถอนอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ต้องรอ ยี่สิบแปด วันนะ โอเค ในส่วนของ Cosmos เนี่ยเราเห็นเลยว่าให้น้อยกว่านิดหนึ่ง แต่ว่าระยะเวลาล็อกเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับแต่ละช่วงเวลานะ มันไม่เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูนะครับ แต่ว่าอันนี้ผม mark ไว้เหมือนกันนะ เพราะว่าแต่ละช่วงเวลาที่เหรียญปล่อยออกมามันไม่เหมือนกันนะครับ มันก็เลยวัด one year ได้อาจจะไม่เท่ากันนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าในส่วนนี้เนี่ยตัวของ Cosmos มันชนะขาดเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่า dominant แบบตลาดไปเยอะมากอันนี้แดงเถือกเลยนะครับ ก็ลองไปดูกันนะว่าคุณชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะบอกว่าเป็นทั้งหมดแล้วก็ว่าได้นะครับ ในส่วนของความแตกต่างหรือว่าความเหมือนกัน ซึ่งผมคิดว่าสิ่งหลักๆที่ สอง ตัวนี้เนี่ยมันต่างกันนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของ ตัวของ tokenomics แล้วก็เทคโนโลยีข้างหลังบ้านนะครับ ซึ่งมันแล้วแต่คนจะชอบเลยนะว่าเฮ้ยเราถูกใจในการที่มันเนี่ยออกแบบมาแบบนี้นะ เทคโนโลยีหลังบ้านมันเป็นแบบ ทุกคนเนี่ยถูกบังคับให้ต้องมาดูแลจากส่วนกลาง ส่วนกลางจะช่วยดูแลให้ มีระบบโหวตประชาธิปไตยถ้า chain ไหนทำงานได้ไม่ดี อย่างของ parachain เนี่ยครบ สอง ปี ถ้าคุณทำงานได้ไม่ดีก็จะถูกเตะออก แล้วคนอื่นก็จะเข้ามาแทนที่ได้นะ ส่วนของ Cosmos เนี่ยก็ไม่มีแบบนั้นนะครับ เพราะว่าคุณจะสร้างเชิญเลยทำอะไรก็ทำไปเลยอะไรเงี้ย แล้วถ้าคุณอยากเชื่อกับอีก chain หนึ่งอะไรเงี้ยก็มาใช้ของกลางมาใช้ hub ก็สบายๆไปอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าการที่เหรียญจะเติบโตเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าในส่วนนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่า Dot เนี่ยจะเหมือนกับมี use case ที่ต้องเหมือนกับให้คนใช้เยอะกว่ามากๆทำให้อนาคตราคาอาจจะมีโอกาสไปได้สูงกว่า แต่ว่าถ้ามองในแง่ของ long term นะครับ ผมคิดว่า Cosmos เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ถ้าถ้าถ้า ecosystem ของเขาอ่ะมันใหญ่มากๆ จนแบบทุกคนมาใช้เพราะมันฟรีเขาเรียกมันไม่ใช่ฟรีแต่ว่าเหมือนกับมันไม่ต้องถูกจำกัด แล้วก็ทำให้เหรียญของแต่ละ chain นะครับที่มาสร้างบน Cosmos เนี่ยมันมีมูลค่าจากการสร้าง validator ได้เนี่ยทำให้ ecosystem ของมันอ่ะอาจจะใหญ่กว่าของ Polkadot อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ สมกับที่ว่ามันเป็น Internet of Blockchain ที่เขาบอกไว้ ถ้าทำได้จริงนะ ส่วนของส่วนของ Polkadot เนี่ยก็อย่างที่บอกไปเขาเขาเป็น Many Chain One Network ก็ถือว่าทำตาม roadmap หรือว่าทำตามสิ่งที่เขาต้องการได้ ทีนี้อยู่ที่ว่าคุณชอบ Multi Chain ของแบบไหนมากกว่ากันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นทั้งหมดแล้วเพื่อนๆมีความเห็นยังไง หรือว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันเลยผมมีอะไรตกหล่นไปเนี่ยก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ เหมือนเดิมเนี่ย หากชื่นชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Easy Crypto ก็ฝากช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญเนี่ยกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ